ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ เจ้าตัว Powerbox นะครับ ขนาด อ่า หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เอ ซี ดี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ ตัว แปลงไฟนะครับที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นขนาด คลื่น Pure Sine Wave นะครับ peak อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ Continue นะครับ ก็อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่าการใช้งานนะครับ จะใช้แบบถนอมก็อุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับ ไม่ควรเกิน ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็พอนะครับ ตัวนะครับ ขนาดของ กล่องนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องเจ้าตัว กล่องเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีตัว ล้อลากนะครับ สามารถที่จะเคลื่อนที่นะครับ ยกไปนะครับ เคลื่อนที่นะครับ เก็บได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวกล่องนะครับ มันจะอยู่สูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ ความ หนานะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ กว้างอยู่ที่ สามสิบหก เซนนะครับ มาดูนะครับว่าการใช้งานนะครับ ก็ มีอะไรบ้างตัวนะครับ การใช้งานนะครับ ก็ เอาตัวเจ้าตัวเบเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น ดี ซี Breaker นะครับ main นะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ พอเอาเบเกอร์ขึ้นนะครับ หน้าจอ นะครับ ที่เป็น display นะครับ ดี ซี Display ก็จะแสดงขึ้นนะครับ ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็ ตัวโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ส่วน อีกจอหนึ่งนะครับเป็น เอ ซี Display นะครับ สำหรับอ่านค่านะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวเบเกอร์ตัวสวิตช์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ขึ้นก่อนนะครับ จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อ่า นี่ฮะ เปิดสวิตช์แล้วตัวหน้าจอก็ จะแสดงผลขึ้นนะครับ ก็บอกค่าโวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์ แล้วก็กำลังวัตต์นะครับ ที่ถูกใช้ไปตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรก็อยู่ที่ ศูนย์ วัตต์นะครับ แล้วก็ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็นแอมป์นะครับ แอมป์ อ่า เวลาเราอุปกรณ์มามาต่อนะครับ ก็จะขึ้น ค่าแอมป์ของอุปกรณ์ว่ากินไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น อ่าวัตต์ อ่าวัตต์เอาชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นอ่า power factor นะครับของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้การใช้งานนะครับ การใช้งานอุปกรณ์ที่เป็น ดี ซี นะครับก็จะมีตัว เป็นพอร์ต ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็มีตัว พี ดี Type ให้นะครับเป็นแบบ สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะให้ไป เยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นตัว ช่องจุดบุหรี่นะครับอันนี้ก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะต้องการกี่พอร์ตอันนี้ครับอันนี้ลูกค้าขอ สี่ช่องนะครับ อันนี้ก็ใส่ไป ให้นะครับแล้วก็ ตัวแจ็คสีขาวนะครับจะเป็นตัว สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับตัวนี้ สำหรับ ต่อพ่วงอุปกรณ์นะครับ ที่เป็น โหลดพวกที่เป็นหลอดไฟนะครับอันนี้เป็นใช้แจ็ค สองจุดหนึ่ง มาต่อตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว ฟิวส์นะครับ ดี ซี เวลามีปัญหามันช็อตหรืออะไรนะฮะ short circuit ตัวนี้ตัวฟิวส์ ดี ซี นี้ก็ใส่ไปเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะครับตัวนี้ อ่ามาดูข้างหลังนะข้างหลังมีอะไรนะครับข้างหลัง นี่ข้างหลังก็จะมีตัวพอร์ต ต่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้านนอกอันนี้เป็นสิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับอันนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับตามสีเลยนะครับส่วนเวลาเสียบใช้งาน จะตัวสองไฟไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็เสียบตรงนี้ครับ ให้ไปด้วยกันสองช่องนะครับตัวนี้ ก็มีช่องชาร์จนะครับช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นตัว เมื่อ โหลดมันเกินนะครับตัวนี้มันจะทิปนะครับให้มากดรีเซ็ตตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปนะครับเพื่อ ป้องกันตัวอินเวอร์เตอร์มันเสียหายนะครับตัวนี้ การชาร์จนะครับการชาร์จก็เนี่ย ผมก็จะมีไอ้ตัว ตัวเครื่องชาร์จนะฮะให้ไปด้วยนะครับเครื่องชาร์จนะฮะหัวชาร์จเสียบตรงนี้นะครับก็เสียบไปตรง นี้นะครับนี่ การชาร์จนะครับนี่ก็จะขึ้นไฟสีแดงนะครับ สีแดงก็คือกำลังชาร์จนะครับ ส่วน เมื่อชาร์จเต็มนะครับตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับก็แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วให้เราถอดอุปกรณ์ออกแต่ว่าเราสามารถที่จะ เสียบชาร์จ ทิ้งข้ามคืนได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็เมื่อถึงเวลาเรามา ดูว่ามันเต็มก็ถอดออกแค่นั้นครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนได้นะครับตัวนี้นะครับส่วนการระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องตัว ตะแกรงครับระบาย ความร้อนของอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวอินเวอร์เตอร์มันร้อนเกินไปนะครับก็การทำงานเขาก็จะอัตโนมัตินะครับเมื่ออุณหภูมิมันร้อนพัดลมก็จะทำงานเพื่อจะระบายความร้อนออกจากในตู้นะครับตัวนี้ การใช้งานนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะสั่ง ตัว Powerbox นะครับ สำหรับ จะไปใช้งานนะครับ ก็ inbox นะครับสอบถามกันมาได้นะครับตัวนี้ อ่าอีกนิดนึงนะครับในการใช้งาน นะครับผมแนะนำว่า อ่าเมื่อ แรงดันแรงดันแบตเตอรี่นะครับต่ำกว่า สิบสองจุดศูนย์ โวลต์นะครับไม่ควรที่จะใช้อุปกรณ์นะครับต่อนะครับให้ เอาไปทำการชาร์จนะครับเพราะว่า เมื่อโวลต์ต่ำ กว่า สิบสองจุดศูนย์ โวลต์นะครับเปอร์เซ็นต์การเปอร์เซ็นต์นะครับ ความจุของแบตเตอรี่จะเหลือพลังงานอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพื่อที่จะ ถนอมตัวแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่จะให้เรานะครับใช้งานยาวๆนะครับตัวนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดแรงดันนะครับดูที่ ดี ซี display ว่าโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสองจุดศูนย์ โวลต์เนี่ย ก็ไม่แนะนำที่จะให้ใช้อุปกรณ์ต่อนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกให้เรานะครับคร่าวๆได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดตามนะครับให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ